เซบียาสี่ บาร์เซโลนาหนึ่ง แค่พูดสกอร์ก็ ช็อกแล้ว นะครับ ยุบหนอพองหนอมาทั้งวันแล้วนะครับ พยายามจะ กล่อมสมองตัวเองว่า ตัวเรานั้น ใจเย็นลงแล้ว เวลาสองอาทิตย์ต่อจากนี้จะได้ไม่ต้องคิดเรื่องฟุตบอลมาก ไปทำอย่างอื่น กลับมาจากเบรกค่อยว่ากันใหม่ นะครับจะพยายาม <laughs> ควบคุมสติให้ได้นานที่สุด นะครับยินดีกับแฟนๆราชันชุดขาวนะเพื่อนรักนะครับก็ฝากฝากไว้ก่อนนะฝากตำแหน่งจ่าฝูงไว้ก่อนดูแลให้ดีนะเออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราค่อยกลับไปเอาใหม่นะพอดีว่าตอนนี้เรามือไม่ว่างนะ เออฝากฝากฝากเพื่อนรักเอ่อ ประคอง ตำแหน่งจ่าฝูงไว้ก่อนเนาะอืมนะครับ มาเช่นเคยวันนี้เก็บบทสัมภาษณ์ของฮานซี่ฟลิกมาฝากกันนะครับ ซึ่งผมว่าน่าสนใจมากบทสัมภาษณ์เนี่ยน่าสนใจกว่าที่ผมคิดไว้เยอะ ผมเดาไว้ไม่ได้เป็นแบบนี้เท่าไหร่ อืมน่าสนใจนะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าป๋าแกพูดไว้ว่ายังไงบ้างหลังเกมนี้ นะครับแล้วก็เช่นเคยนะครับถ้าหากว่า ชอบคอนเทนต์ของพวกเราก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับถ้าใครอยากจะไปดู Live Reaction ของพวกเราทั้งตอนดูบอลแล้วก็หลังเกมเนี่ยเดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ให้ข้างล่างนะฮะ โอเค คำถามแรกครับวันนี้มีประมาณแปดคำถามเองนะครับ คำถามแรกครับผู้สื่อข่าวถามว่าเกิดอะไรขึ้นในเกมนี้นะครับถ้าผู้สื่อข่าวถ้าผู้สื่อข่าวคนนั้นเป็นผมผมก็จะถามว่าเกิดเหี้ยอะไรขึ้นในเกมนี้ นะครับ ฮานซี่ฟลิกบอกว่า เออครึ่งแรกเนี่ยเราทำได้ไม่ดีเลยเซบีย่าเนี่ยเล่นบอลดวลหนึ่งต่อหนึ่งตลอดแล้วก็ทำได้ดุดันมากพวกเราเนี่ยแทบจะหาทางออกไม่ได้เลยแต่ครึ่งหลังเนี่ยเราทำได้ดีขึ้นนะซึ่งผมก็ขอขอบคุณนักเตะทุกคนที่โชว์ให้เห็นว่าพวกเราสามารถเล่นได้ดีขึ้นในครึ่งหลังนะครับผมรู้สึกว่า นักบอลบาร์เซโลนามึงควรจะกราบขอบพระคุณแทบเท้าฮานซี่ฟลิกที่เขายังอุตส่าห์ขอบคุณพวกมึง ที่เขายังเล็งเห็นว่า พวกมึงเล่นได้ดีขึ้นในครึ่งหลัง อ่าถ้าถ้าพูดแบบไม่โจ๊กนะมันเล่นได้ดีขึ้นจริงถ้าเทียบกับครึ่งแรกแต่เพราะว่าครึ่งแรกมัน เนี่ย มันอย่างเงี้ย นึกออกไหมคือครึ่งแรกมันไม่ดีมากๆเลยอ่ะมันเหี้ยจัดเลยอ่ะครึ่งหลังมันก็เลยดีขึ้นไง นะครับโหฮานซี่ฟลิกแม่งโคตร nice อ่ะโคตรน่ารักอ่ะยังขอบคุณนักเตะ ที่ครึ่งหลังทำได้ดีมากๆนะแฮนซี่พูดต่อว่าผมไม่อยากพูดถึงประตูที่เราเสียไปเลยเพราะว่าเราไม่มีข้ออ้างใดๆต่อประเด็นเหล่านี้ ใช่ไม่มีข้ออ้างแต่พูดหน่อยได้ไหมพูดหน่อยได้ไหมเจาะหน่อยได้ไหมแต่ละลูกเนี่ยมันเป็นยังไงในความรู้สึกของป๋าเนี่ยเจาะหน่อยได้ไหมคือผมอยากรู้มากว่าป๋าแกคิดยังไงรู้แหละว่าไม่มีข้ออ้างดีแล้วที่ไม่มีข้ออ้างไม่ควรอ้างอะไรเลย นะครับ ฮานซี่ฟลิกพูดต่อ ตอนนี้เราต้องเรียนรู้จากความผิดพลาดจากความพ่ายแพ้ความรู้สึกผิดหวังที่กำลังอบอวลอยู่ในห้องแต่งตัวตอนนี้เนี่ยคือความรู้สึกที่สำคัญเราต้องเก็บมันไว้จำมันไว้พอเรากลับมาจากเบรกทีมชาติเราจะสู้ใหม่สู้ในทุกสนามทุกรายการแข่งขันผมเชื่อว่าทีมเราคือทีมที่ดีอีกไม่นานนักเตะหลายคนจะกลับมาเราจะทำงานหนักกันต่อไป นะครับอ่ะเดี๋ยวก่อนที่จะไปถึงคำถามที่สองวันนี้เนี่ย ฮานซี่ฟลิกแกไม่ได้พูดตรงๆนะแต่ว่าทุกคำถามเลยเราจะเห็นว่าแกกำลังสื่อว่า แกมองว่า ปัญหาต้นเหตุของเกมนี้มันคือเรื่อง squad ที่แกมี ไม่ว่าจะเป็นเรื่องสภาพนักเตะ ที่เล่นได้แล้วก็นักเตะที่ได้รับบาดเจ็บแล้วก็เล่นไม่ได้ใช่ไหมครับ เออผมผมอ่าน บทสัมภาษณ์แกเนี่ยรู้สึกได้ว่าแกแกกำลังสื่อว่ามันมันคือสิ่งนั้นอ่ะมันคือเพราะว่าตอนนี้สภาพทีมเราไม่พร้อมอ่ะไม่ใช่ว่าทีมเรามันไม่ดีเพราะว่ามีปัญหาเชิงโครงสร้างอะไรขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเป็นเพราะว่าเรื่องสภาพร่างกายของนักเตะแล้วก็เอ่อช้อยช้อยของนักเตะที่เราสามารถเลือกลงสนามได้ณเวลานี้ผมผม ผมคิดว่าฮานซี่ฟลิกสื่อไปทางนั้นมากกว่าแต่แกไม่ได้พูดตรงๆเพราะว่า เหมือนแกก็เป็นประเภทที่ไม่ชอบบ่นอยู่แล้วอะไม่ว่าปัญหามันคืออะไรแกไม่ชอบบ่นอยู่แล้วอะเออแกก็เลยไม่ได้พูดตรงๆนะครับเดี๋ยวเรามาฟังดูกันว่า ทุกท่านเห็นเหมือนผมไหมนะ คำถามที่สองครับ คุณมีความกังวลต่อทีมแค่ไหนคุณรู้สึกว่าคุณต้องแก้ไขอะไรในระบบการเล่นบ้างไหม นะครับซึ่งเป็นคำถามที่พวกเราถามเหมือนกันหมดเลยในไลฟ์นะครับว่าเฮ้ยมันถึงเวลาที่ฮานซี่ฟลิกต้องพิจารณาระบบการเล่นหรือเปล่า อ่าอะไรแบบนี้นะครับซึ่งอันนี้ไม่ได้พูดแค่เกมนี้เกมเดียวนะพูดถึงเกมที่เราเห็นกับปารีสด้วยอะไรอย่างนี้นะครับ แต่ว่าฮานซี่ฟลิกวันนี้แกพูดแค่ในบริบทของเกมวันนี้นะ ฮานซี่บอกว่าผมไม่คิดว่ามันเกี่ยวกับระบบหรือโครงสร้างการเล่นเท่าไหร่หรอกอืมน่าสนใจ เพราะว่าในครึ่งแรกเราเล่นไม่ดีแต่ในครึ่งหลังเราเล่นดีขึ้นเรามีโอกาสยิงประตูที่สองด้วยแต่แค่เราทำไม่ได้ ผมไม่อยากจะมาลงรายละเอียดตรงนี้แต่อย่างที่ผมพูดไปเหมือนหลังเกมปารีสคือเราต้องเรียนรู้จากความผิดพลาดที่เกิดขึ้นหวังว่าหลังจากเบรกทีมชาติเสร็จนักเตะหลายคนจะกลับมาฟิตเพราะว่าเราต้องการพวกเขามากเราจะต่อสู้เพื่อสโมสรของเราและแฟนๆของเราซึ่งแน่นอนว่าแฟนๆของเราผิดหวังมากสกอร์ สี่หนึ่ง เป็นใครใครก็ผิดหวังทั้งนั้นแต่เราจะเก็บความผิดหวังนี้ใช้มันต่อไปใช้มันในเกมต่อๆไป ลองมา breakdown ตรงนี้นิดหนึ่งนะครับมาวิเคราะห์ตรงนี้นิดหนึ่ง ฮานซี่ฟลิกบอกว่าผมว่ามันไม่เกี่ยวกับระบบหรือเรื่องโครงสร้างการเล่นเท่าไหร่เพราะว่าในครึ่งแรกเนี่ยเราเล่นไม่ดีเลยแต่ในครึ่งหลังเนี่ยเราเล่นดีขึ้น ถามว่าฮานซี่ฟลิกมีเหตุผลไหมในเรื่องนี้มีเพราะว่า รูปแบบ ไม่ใช่รูปแบบระบบและโครงสร้างการเล่นของบาร์ซ่าในเกมเซบียาในครึ่งแรกกับครึ่งหลังมันคือระบบเดียวกันมันคือโครงสร้างเดียวกันแต่ครึ่งหลังมันดีขึ้นอ่ะโอเค ดีขึ้นกว่าครึ่งแรกไม่ได้หมายความว่ามันดีพอที่จะทำให้เราชนะเกมนี้ใช่ไหมครับแต่ว่าสิ่งที่ฮานซี่ฟลิกพูดมันก็ถูกก็คือมันดีกว่ามันหมายความว่าภายใต้ระบบนี้ภายใต้โครงสร้างนี้นักเตะของบาร์เซโลนาสามารถเล่นได้ในเลเวลที่ดีกว่าที่เราเห็นในครึ่งแรกอ่ะมันก็พิสูจน์แล้วในครึ่งหลังว่ามันเล่นได้ดีขึ้นจริงๆระบบก็เหมือนเดิม เพราะฉะนั้นมันหมายความว่ามันไม่ได้มันไม่ได้สาเหตุมันไม่ได้มาจากตัวโครงสร้างหรือระบบ แต่มันมาจากจุดอื่น ใช่ไหมครับซึ่งจุดอื่นในที่นี้แฟนบอลอย่างเราก็อาจจะ มองไปที่เรื่องความกระตือรือร้นความดุดันเรื่องสภาพร่างกายอะไรแบบนี้เรื่องใจอะไรแบบนี้ด้วย ใช่ไหมครับแต่ฮานซี่ฟลิกอาจจะไม่ยังยังไม่ได้พูดตรงๆแต่ว่าการที่ แก เอ่อย้ำหลายรอบในบทสัมภาษณ์นี้ซึ่งเดี๋ยวผมอาจจะไม่ได้เอ่ยถึงทุกรอบนะครับเพราะมันซ้ำเนี่ย แกย้ำหลายรอบในบทสัมภาษณ์นี้ทั้งเก้าคำถามเนี่ยว่าเฮ้ยเราต้องไม่ลืมนะว่าครึ่งแรกกับครึ่งหลังเนี่ยเราเล่นต่างกันเลย ใช่ไหมเหมือนแกพยายามจะบอกว่ามันจะเล่นให้ดีมันเล่นได้ เออมันจะเล่นให้ดีมันเล่นได้ นะครับ ไอ้ระบบเนี้ยจะเล่นให้ดีมันเล่นได้ แล้วแกก็ย้ำเรื่อยๆว่าเออเนี่ยเดี๋ยวหลังจากเบรกเนี่ยหวังว่าผู้เล่นหลายคนที่ยังไม่ฟิตเนี่ยจะกลับมาฟิตนะครับก็ก็เหมือนที่แกเหมือนเหมือนแกพยายามสื่อว่าเออเนี่ยปัญหามันคือเรื่องนี้ด้วย นะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูต่อ นะครับคำถามที่สามหลังจากเกมกับราโยใช่ไหมที่เราไปเสมอราโยมาในบาเยกาสบ้านของราโยนะครับหลังจากเกมกับราโยที่บาเยกาสตอนนั้นเนี่ยคุณพูดว่าอีโก้จะฆ่าความสำเร็จคุณพูดว่าทีมของคุณเล่นกันไม่เป็นทีมสิ่งเหล่านั้นมันเกิดขึ้นในเกมนี้ด้วยไหมหรือมันต่างออกไป นะครับแฟนบอลบาร์เซโลนาหลายคนผมเชื่อรวมถึงผมเองผมคิดว่าเกมณวันนั้นที่เราเห็นกับราโยมันสะท้อนให้เห็นในเกมณวันนี้กับเซบียาด้วยไม่มากก็น้อย นะครับไม่มากก็น้อย นะครับสิ่งที่ฮานซี่ฟลิกพูดคือแน่นอนมันต่างออกไปคือแกปฏิเสธเลยว่ามันไม่ใช่ปัญหาที่เกิดขึ้นในเกมกับ ไม่ใช่ปัญหาเดียวกันกับที่เราเห็นในเกมกับราโยนะครับแน่นอนมันต่างออกไปในเกมเนี้ยเราลองทุกอย่างแล้วแต่เราก็ทำได้แค่นี้ฟุตบอลมันก็แค่นี้ฝ่ายไหนยิงประตูได้มากกว่าฝ่ายนั้นก็ชนะง่ายๆแค่นั้นเลย วันนี้เรายิงประตูไม่ได้เราก็แพ้ไปวันนี้ผลออกมาไม่ดีเราก็แค่ต้องยอมรับแล้วก็ ไปกันต่อลองกันใหม่อีกครั้ง นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ฮานซี่ฟลิกแกไม่ได้มองว่า นักเตะขาดความเป็นทีม แบบว่าเอ้ยสักแต่จะใครได้บอลก็เล่นของมันแบบว่าไม่ไม่เห็นหัวเพื่อน เล่นเอาแบบเอาแต่ใจเล่นแบบเห็นแก่ตัวอ่ะแกไม่ได้มองแบบนี้แกไม่ได้มองว่านักเตะแกมีลักษณะแบบนี้ในเกมนี้ ใช่ไหมครับ ซึ่งก็น่าสนใจพอมาลองคิดดูอีกที ผมก็อาจจะไม่ได้กล่าวหาถึงขนาดแรงที่ว่าเฮ้ยวันนี้นักเตะบาร์ซ่าเล่นแบบ เห็นแก่ตัวไม่มีความเป็นทีมเวิร์กผมคิดว่ามันมันไม่ได้มันมันไม่ใช่แบบนั้นเสียทีเดียวแต่สิ่งที่ผมเห็นคือ นักเตะบาร์ซ่าเล่นกันเป็นทีมไม่ได้เพราะว่า เพราะว่ามัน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 ช่วยกันถ่ายบอลไม่ได้ มันช่วยกันหาพื้นที่ว่างในการรับบอลขอบอลอะไรแบบนี้ไม่ได้ ซึ่งการที่ทำแบบนั้นไม่ได้สาเหตุเกิดมาจากอะไรอีกทีนึงก็ไม่รู้เหมือนกัน นะครับแต่สิ่งที่เรารู้จากฮานซี่ฟลิกคือมันมันไม่ใช่ว่าเพราะว่ามันเห็นแก่ตัวหรือว่าเพราะว่ามันไม่ไม่อยากเล่นร่วมกันเป็นทีมนะครับสำหรับฮานซี่ฟลิกอันนี้คือไม่ใช่อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันต่อ ข้อที่สี่ นี่คือความพ่ายแพ้ที่หนักที่สุดหรือยังตั้งแต่คุณโค้ชบาซ่ามาแฮนซี่บอกว่านัดที่ผมเจ็บที่สุดคือนัดที่เราโดนอินเตอร์มิลานเขี่ยตกรอบนั่นน่ะคือหนักที่สุดนัดนี้ผมยอมรับได้ผมเห็นข้อเสียของทีมหลายจุดในเกมนี้ซึ่งเราจะไปแก้แต่ข้อดีก็มีเหมือนกันเช่นการเล่นในครึ่งหลังของเรามันดีกว่าครึ่งแรกเห็นไหมแกย้ำเรื่องนี้อีกแล้วว่าครึ่งหลังของเราเราทำได้ดีกว่าครึ่งแรก เสมือนแกกำลังพูดว่าไอ้ครึ่งแรกเนี่ยมันแย่มากแต่ถ้ามึงตื่น จากครึ่งแรกได้ดีได้เร็วกว่านี้หน่อยมันอาจจะไม่จบแบบนี้ก็ได้หรือเปล่าแกพยายามพูดแบบนี้หรือเปล่าอะไรแบบเนี้ย นะครับ อืมผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ะเออค่อนข้างซับซ้อน <laughs> นะครับอ่ะไปดูต่อนะครับคำถามที่ห้าคุณคิดว่าเบรกสองอาทิตย์เนี่ยเบรกทีมชาติสองอาทิตย์เนี่ยจะช่วยได้ไหมทั้งเรื่องสภาพร่างกายแล้วก็จิตใจนะครับแฮนซี่บอกว่าผมก็ไม่รู้เหมือนกันไว้คุณมาถามผมหลังเบรกก็ได้แต่ผมคิดว่ามันก็ดีนะเราได้เบรกเนี่ยนักเตะจะได้ไปเจอบรรยากาศใหม่ๆสักพัก ผมบอกนักเตะไว้แล้วว่ากลับมาจากทีมชาติเมื่อไหร่เราจะกลับไปสู่เลเวลของเรา ให้ได้นะครับ ผมคิดว่าไอ้ statement เนี้ยไอ้ประโยคเนี้ยผมบอกนักเตะไว้แล้วว่ากลับจากกลับจากทีมชาติมาเมื่อไหร่เราจะเล่นเอ่อในเลเวลเดิมของเราให้ได้เนี่ย ผมอยากรู้ว่าในห้องแต่งตัวฮานซี่ฟลิกพูดประโยคนี้ในน้ำเสียงแบบไหน น้ำเสียงเนี่ยมันตะมัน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 ชี้วัดเลยนะว่าว่าประโยคนี้มีความหมายอย่างไรใช่ไหมเหมือนถ้าฮานซี่ฟลิกพูดว่าอ่ะทุกคนไปเบรกกันเดี๋ยวกลับมาจากเบรกเราจะกลับมาเล่นในเลเวลในคุณภาพของเราอย่างที่เราเคยเล่นมาให้ได้ ถ้าเป็นแบบนี้ก็จะอีกแบบหนึ่งไงแต่ถ้าแกพูดว่ามึงนะไอสัตว์นะมึงเบรกก่อนเดี๋ยวมึงกลับมาจากเบรกเดี๋ยวเราเจอกันไอ้เหี้ยถ้ามึงกลับมาจากเบรกนะกลับมาจากเบรกเมื่อไหร่แล้วมึงยังเล่นแบบนี้อยู่นะมึง อ่ะอย่างแบบนี้มันก็จะเป็นอีกเรื่องนึงใช่ไหมซึ่งผมเชียร์ว่าแกน่าจะพูดแบบหลัง ซึ่งผมคิดว่าแกน่าจะพูดแบบหลังเนี่ยไม่มีทางไม่มีทางที่ฮานซี่ฟลิกเจอฟอร์มแบบนี้แล้วแกยังไป nice กับนักเตะ ผมคิดว่ามันต้องมี มีแบบเปิดเครื่องเป่าผมกันบ้างล่ะ อืม มันต้องมีเปิดเครื่องเป่าผมกันบ้างแต่ก็ไม่แน่ แต่ก็ไม่แน่เพราะว่าถ้าฮานซี่ฟลิกเชื่อว่านักเตะ มีปัญหาเรื่องสภาพร่างกายไม่ฟิตสู้คู่ต่อสู้จริงเนี่ยแกก็อาจจะเข้าใจก็ได้ว่าเออมันพยายามแล้วมันเล่นได้แค่นี้แหละแรงมันมีแค่นี้ถ้าแกคิดแบบนั้นจริงๆแกก็อาจจะไม่ได้ แกก็อาจจะไม่ได้ หนักหน่วงมากในการ ในการ ในการอบรมลูกทีมหลังเกมก็ได้ นะครับเนี่ยฮานซี่ฟลิกวันนี้มาแปลกจนผมแบบว่า ยังไงนะ นะครับคำถามที่หก อยากถามคุณว่าบรรยากาศในสนามของ วี อาร์ เออของเซบีย่าวันนี้เนี่ยที่ดุดันมากเนี่ยคุณคิดว่าบรรยากาศแบบนี้ส่งผลกระทบต่อฟอร์มการเล่นแค่ไหนฮานซี่ฟลิกบอกว่าไม่ มันดีด้วยซ้ำที่นักเตะได้เล่นในสนามที่ยิ่งใหญ่แบบนี้นะครับอ่านี่ผมก็เห็นด้วยนะครับอย่าไปโทษเรื่องสนามอะไรเลยครับ ข้อเจ็ดนะครับ เอ่ออยากถามคุณว่าคุณ worry เรื่องอะไรมากที่สุดหลังจากได้เห็นผลงานของทีมในเกมวันนี้ ฮานซี่ฟลิกบอกว่ามันว่าไม่หรอกคือผมรู้แหละว่าผมจะกลับอันนี้ฮานซี่ฟลิกพูดนะครับคือผมรู้ว่าผมจะกลับไปวิเคราะห์ให้ละเอียดอีกทีว่าความผิดพลาดมันมีอะไรบ้างแล้วเราก็จะแก้ไข อันนี้ให้เชื่อเลยว่าเราจะแก้ไขนะครับนี่คือสิ่งที่ฮานซี่ฟลิกพูด อืมไม่ worry เรื่อง worry สักนิดไหม worry สักนิด worry สักนิดนะ เออกังวลสักนิดไหม ไม่กังวลเลยเหรออืมน่าน่าจะกังวลสักนิดนะ คำถามที่แปดนะครับวันนี้กองกลางอย่างเปดี้กับแฟรงกี้เนี่ยได้ส่งสัญญาณว่าพวกเขาต้องการให้เพื่อนร่วมทีมเคลื่อนไหวเคลื่อนที่กันมากขึ้นคุณคิดว่าไอ้ปัญหาเรื่องนี้มันส่งผลกระทบต่อฟอร์มการเล่นของบาร์ซ่าแค่ไหนในวันนี้นะครับปัญหาที่ว่าก็คือนักเตะไม่ได้เคลื่อนที่เคลื่อนไหวมากพออะไรอย่างเงี้ยนะฮะแฮนซี่บอกว่าผมคิดว่าอันนี้คือใช่เลยอันนี้คือสิ่งสำคัญเลยอย่างที่ผมบอกพอเราได้บอลเราต้องถ่ายเทบอลให้ได้เราต้องเคลื่อนย้ายบอลให้ได้ วันนี้เนี่ยเราทำแบบนั้นไม่ได้โดยเฉพาะครึ่งแรกเนี่ยหนักเลย ผมคิดว่านักเตะต้องขอบอลนักเตะต้องมีความต้องการที่จะเล่นบอลให้มันมากขึ้นครึ่งหลังเนี่ยเราทำได้ดีกว่ามากอ่ะ เนี่ยคือจุดที่ผมคิดว่า ฮานซี่ฟลิก เข้าใกล้ถึงการพูดถึงระบบของทีมมากที่สุดแล้วโอเคการการแบบว่า แสดงแสดงออกว่าเอ้ยในฐานะนักเตะเราอยากมีส่วนร่วมกับการ อยากมีส่วนร่วมกับการครองบอลเฮ้ยเพื่อนจ่ายเฮ้ยขอบอลเฮ้ยตรงนั้นว่างเฮ้ยเดี๋ยวตรงนี้โดนปิดเดี๋ยวเราหนีออกมาตรงนี้เฮ้ยแรดฟอร์ดได้บอลอย่าไปอย่าไปเอ่ออย่าไปรอแค่ให้แรดฟอร์ดเลี้ยงไปจนเข้าริมเส้น ด้านในเราไปรอช่วย support แรดฟอร์ดดีไหมเปดี้ได้บอลเฮ้ยเปดี้เริ่มตันแล้วไม่มีตัวจ่ายแล้วเรา drop ลงมาเพื่อที่จะประคองบอลไปพร้อมกับเปดี้ไหมอ่ะผมคิดว่าเรื่องเนี้ย เรื่องเนี้ย คือสิ่งสำคัญมากเลยที่เราเห็นในเกมนี้ คราวนี้การที่บาร์ซ่าทำไม่ได้ เป็นเพราะอะไร ฮานซี่ฟลิกจะบอกว่าเป็นเพราะสภาพนักเตะมันจะไม่ใช่แล้วนะเพราะฮานซี่ฟลิกเป็นคนพูดเองว่าครึ่งแรกเราทำไม่ได้แต่ครึ่งหลังเราทำได้ดีขึ้นหมายถึงว่าถ่ายเทบอลได้ดีขึ้นแปลว่ามันไม่ใช่เรื่องความฟิตอย่างเดียวละ เพราะว่าถ้าเป็นเป็นความฟิตอย่างเดียวครึ่งแรกมันต้องทำได้ดีกว่าแล้วครึ่งหลังมันต้องแย่กว่าเพราะมันต้องเหนื่อยลงถูกไหม แปลว่ามันไม่ใช่เรื่องความฟิตแล้วมันเป็นเรื่องอะไร มันเป็นเรื่องอะไรถ้ามันไม่ใช่เรื่องระบบ มันเป็นเรื่องความกระตือรือร้นของนักฟุตบอลไหม ก็ไม่น่าจะใช่เพราะว่าฮานซี่ฟลิกไม่ได้ไม่ไม่ได้กำลังสื่อว่ามันนักฟุตบอลมีปัญหาเรื่องความความกระตือรือร้นในแมตช์นี้ ใช่ไหมฮะ แล้วมันเป็นเรื่องอะไร มันเป็นเรื่องการสื่อสารกันภายในสนามเหรอ หรือมันเป็นเรื่องการ ที่เรายังอ่อนซ้อมเมื่อเจอทีมที่มาบีบมาบีบให้แดนกลางของเรา ต้องแยกออกจากกัน ไม่สามารถเล่นบอลใกล้ๆกันได้ บีบให้แดนกลางของเราไม่มีพื้นที่ ในการถ่ายเทบอลให้สะดวก ปิดตัวประกบให้แดนกลางของเราไม่สามารถจ่ายบอลออกซ้ายออกขวาออกหลังได้ง่าย เป็นเพราะเราอ่อนซ้อมเรื่องนั้นหรือเปล่า ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน เท่าที่ผมรู้คือฮานซี่ฟลิกไม่อยากลงรายละเอียด และอย่างที่เรารู้ในวงการฟุตบอลคือสิ่งที่โค้ชพูดใน การให้สัมภาษณ์ไอ้ press conference เนี่ยมันเชื่อไม่ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรอก เพราะว่าโค้ชไม่เอาสิ่งที่ตัวเองคิดจริงๆหรือเอาสิ่งที่เขาสื่อสารกับนักเตะ ในห้องแต่งตัวมาพูดให้สาธารณะฟังอันนี้เรารู้อยู่แล้ว ใช่ไหมครับเราเราก็มีแค่ตามตัวอักษรที่ฮานซี่ฟลิกเขาพูดออกมา ผมหวังแล้วกันผมหวังว่ามันจะเป็นจริงอย่างที่ฮานซี่ฟลิกพูดว่า มันไม่ได้มีปัญหาต่อระบบมันไม่ใช่ปัญหาของระบบหรือของโครงสร้าง แต่มันเป็นปัญหาว่าวันนี้เราไม่สามารถเล่นในระบบเล่นในโครงสร้างนี้ได้ดีเท่าที่เราควรเล่น ได้ดีเท่าที่เราเคยเล่น อ่ะถ้าแบบนี้จะได้จะได้จะได้สบายใจไปเปราะหนึ่งว่าโอเคตัวโครงสร้างมันไม่ได้มีปัญหา แต่การเล่นภายภายใต้โครงสร้างนี้วันนี้เรายังทำไม่ได้ดี อ่ะขอให้มันเป็นอย่างนี้ปัญหามันจะได้ดูไม่ดูไม่ลึกมาก นะครับดูไม่ลึกมาก ซึ่งก็อาจจะจริงจากฮานซี่ฟลิกพูดเพราะฮานซี่ฟลิกใช้ระบบนี้มาโดยตลอด แล้วในหลายๆนัดมันก็ work มันก็สำเร็จ แต่เกมนัดนี้เราเล่นไม่ได้ในเลเวลเท่าที่เราควรเล่น คำถามของผมคือทำไมอ่ะ เพราะไม่ฟิตเหรอ ก็อาจจะใช่แต่ไม่ฟิต ไม่ฟิตคือสาเหตุ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยไหม ผมว่าไม่ใช่ อ่ะทุกคนคิดยังไงก็คอมเมนต์กันมาบอกได้นะครับ เราพักสองอาทิตย์นะฮะเราก็จะไม่ได้มีบอลดูกันช่วงนี้แต่ว่าออหลังเกมยังจะมีการไลฟ์กลางสัปดาห์หรือว่าสุดสัปดาห์กันอยู่นะก็พูดคุยกันสัพเพเหระนะครับยังไงก็ ติดตามหน้าช่อง YouTube ของพวกเราได้นะครับขอบพระคุณมากเลยที่มาคุยกันในไลฟ์นะครับมาดูบอลพร้อมกันแล้วก็ ขอบคุณสำหรับคอมเมนต์แล้วก็ Subscribe นะครับเจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบาย